สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปส่องนะคะคิวคลิปส่องอีกแล้วนะคะคลิปส่องก็เช่นเคยนะคะคลิปส่องวันนี้ก็จะเป็นส่องสถานการณ์ระหว่างเขากับคนคนนั้นที่เขาไปเลือกนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะก็จะเปิดพลังงานคุณค่อนข้างน้อยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคุณกระต่ายก็จะเปิดพลังงานคุณนะคะแต่ถ้ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะเป็นเรื่องของเขาล้วนๆกระต่ายก็อาจจะไม่ได้เปิดพลังงานของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างนะคะคลิปนี้อาจจะใช่ของคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะเป็นการอ่านแบบ general reading ทั่วไปจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ไม่ต้องเอาไปแบบ เป็นการตัดสินใจในชีวิตนะคะแต่ถ้าอยากจะขำๆเล่นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะอ่าแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะกระต่ายเปิดรับคิวแล้วนะตอนนี้นะ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะขอพลังงานของเขาคนที่คุณมาส่องหน่อยค่ะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะณตอนนี้ขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ว้าว เขาเป็นคนเก่าของคุณ นะคะหรือเขาเนี่ยมีการอยากกลับไป reunion กลับไปหากลับไปง้อนะคะคนเก่าๆนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเขายังอยู่กับคนที่เขาอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าเขามีความคิดที่ว่าเขาอยากจะกลับไปง้อใครสักคนใช่เขาอยากกลับไปง้อคนที่จบกันไปแล้วคนที่เอ่อก็ไม่รู้ว่าจะรื้อฟื้นกันได้อีกไหมแต่ว่ารอการรื้อฟื้นอยู่นะคะเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับมาใหม่กลับมาอีกครั้งให้มันมีชีวิตชีวาเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันใหม่ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอืม อีกในหนึ่งนะเหมือนเขาไปจบความสัมพันธ์กับถ้าถ้ามันบางคนมันจะมีความซับซ้อนในความสัมพันธ์เข้าใจไหมบางทีเขาเป็นคนใหม่ของเราแต่ว่าเขาวนกลับไปหาคนเก่าของเขาที่เป็นมือที่สามที่เขาไปเลือกนะตอนนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันเป็นการจบที่เริ่มต้นใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะอืม แต่ว่าพลังงานของเขาคือนะตอนนี้ก็แต่ไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปคบกับใครอะไรยังไงหรือกับคุณเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่เป็นคือเขามีความคิดที่ว่าเขาอยากจะกลับไปนะคะง้อขอคืนดีคนเก่าๆที่เคยจบกันไปเพื่อให้มันเกิดพลังงานใหม่ๆหรือว่าเกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมีการ มีการรื้อฟื้นกันในความสัมพันธ์นะคะอ่ะดูซิอีกดูอีกซิว่าเขามีพลังงานไงนะคะ คนที่ตัวเขานะคะอาจจะเป็นธาตุน้ำได้นะอืมเป็นธาตุน้ำพิจิกนะคะชัดเจนเป็นธาตุน้ำพิจิกหรือธาตุดินก็ได้นะคะเขาไปขอเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะคนเก่าก็ไม่รู้แหละนะคะเป็นคุณไหมที่เป็นคนเก่าหรือว่าพลังงานของเขาณตอนนี้เนี่ยเลิกกับคนที่อยู่ณปัจจุบันแล้วไปขอคืนดีกับคนเก่ากว่านั้นอีกหรือเปล่านะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่รู้แต่ว่าเขาเนี่ยมีการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะให้มันเป็นโอกาสใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า กระต่ายลองถามซิว่า เพราะกระต่ายสงสัยว่าคนที่เขาอยากไปง้อ คนที่เขาจบไปแล้วด้วยเนี่ย เป็นคนเก่าของเขาก่อนที่คุณหรือว่าเป็นตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจะถามว่าเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณยังไง คนที่เขาคิดเอาไว้ในหัวนะตอนนี้เนี่ย เป็นคุณไหมนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ โอ้ <laughs> โอ้ ตาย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  <laughs> พลังงานคุณชัดเจนรุนแรงมาก โอ้ตายตาย พลังงานแบบแรง แข็งกร้าวมาก พลังงานเขาเป็นอีกอย่าง แต่ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ มันก็ถามว่าใกล้ โอ้โห โอ้โห คลิปนี้ <laughs> ทุกคนที่ต่ายปิดไว้เพราะไพ่มันโป๊ปะ โป๊ทั้งคู่เลย ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง คิดกับคุณยังไง คือ เขาอยากได้คุณเป็นเมีย เขาอยากได้คุณเป็นผัว อืม พูดอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่แต่งงานขึ้นมา ถามว่ารู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนรัก คุณนั่นแหละเป็นคนที่เขารักแล้ว ใช่แล้ว เลือกแล้ว แล้วก็เป็นคนที่เขาติดงอมแงมมาก ต่อให้จบกันไปหลายครั้งหลายรอบแล้วก็ตาม อืม อันนี้เรามา คลิปเนี้ยเรามาส่องว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงนะ แต่พอถามถึงความรู้สึกที่มี กับพลังงานที่เขาเป็นอ่ะ คือมันเข้าเรื่องระหว่างคุณกับเขาหมดเลยนะคะ เขาเป็นมิถุนไหมนะคะ หรือคุณเป็นธาตุน้ำ เขาเป็นลัคนาราศีมิถุน หรือเป็นธาตุดินอยู่ในนั้นด้วยก็ได้ หรือคุณเป็นมังกรเป็นธาตุดินนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณคือเขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง เพราะว่าเขาต้านทานความรู้สึกที่เขามีกับคุณไม่ไหวแล้ว มันเป็นพลังงานของทั้งรักทั้งหลงอ่ะ อืม เป็นทั้งรักทั้งหลงเลย The Lover แล้วก็เป็น เอ่อ The Devil นะคะ พลังงานวันนี้แรงมาก จบไปตั้งหลายครั้งแล้วนะ แต่เริ่มใหม่ตลอด แล้วก็ขอกลับมาวนกลับมา เพื่อที่จะเปิดโอกาสตลอด เขาอยากได้โอกาสจากคุณอะ มีอะไรบางอย่างที่เขาแบบ รู้สึกว่าเขาไปไหนไม่รอดเลยจากคุณ คุณมีทุกอย่างแล้ว คุณมีครบทุกแพ็กเกจอะ เขาอยากได้บรรยากาศแบบไหน คุณให้เขาได้หมดเลย เนี่ยเป็นสองบรรยากาศเลยนะ บรรยากาศแบบรักโรแมนติกแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบร้อนแรงแบบนี้กับเขาก็ได้ คุณเป็นให้เขาได้หมดเลยอ่ะ มันเลยทำให้เขาแบบ คุณนี่แหละใช่แล้ว คนที่จะ คนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คนที่อยากจะผูกมัดด้วย ถ้าจะคิดว่าจะต้องแต่งงานกับใคร ก็คืออยากวนกลับไปหาคนเก่า ซึ่งคนเก่าคนนี้เป็นคุณใช่ไหม เพราะคุณมาถามถึงเขา เพราะเขาเคยไปเลือกคนอื่น แล้วตอนนี้คุณก็เลยมาส่องว่าเขาอะไปคบกับคนนั้นแล้วเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าไพ่ที่เกิดขึ้นคือ มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ อืม อ่ะถ้าเขาคิดกับคุณแบบนี้แล้วตอนนี้เขาคิดกับมือที่สามยังไง คนที่เขาไปเลือก ตอนนี้เขานะคะ คิดกับคนที่สาม บุคคลที่สามที่เขาไปเลือกไง อืม <laughs> The truth untold <laughs> มันเป็นอะไรที่เขาแบบไม่บอกได้ไหมอ่ะ คือมันจบกันแล้วมัน completely done อะ มัน complete the circle กับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าเป็นการ complete ที่แบบว่าบอกใครไม่ได้ เขาน่าจะไปจบกับคนนั้นแล้วนะก็แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะเป็นโสดนะคะ ถ้าคุณมาส่องคาดหวังว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงนะในตอนนี้คือเหมือนมันจะไม่มีเรื่องมีราวเลย เพราะว่าเหมือนเขาไม่ได้อยากให้รู้ แล้วก็เขาบอกว่ามันจบแล้ว แล้วมันก็เงียบ เขาอยากจะเก็บให้มันเงียบที่สุด ถามว่าเขารู้สึกกับคนนั้นยังไง เขาก็คิดอยู่นะ คิดทบทวนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไพ่ The World อ่ะมีความมันมีลักษณะที่ว่าเรื่องเก่าๆก็ยังวนกลับมาคิด เรื่องเก่าๆเอามาพูดได้อีกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่ก็ยังไม่จบ เขาอาจจะยังไม่จบกันก็ได้ ก็ยังคบกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ราบรื่นนะคะ แต่สิ่งที่เขาต้องการอ่ะ มันเป็นคุณอยู่ข้างบน อันนี้ไม่ได้อ่านอวยคุณเลยนะ แต่ว่ามันถามกันชัดเจนนะทุกคนมาตั้งแต่แรกก็คือรู้เลยว่า แต่ถามถึงใครอะไรยังไง แต่พอถามถึงเขากับอีกคนนึงคือเขาอยากให้ปิดเงียบ ไม่ได้อยากบอกใครไม่อยากแพร่งพรายนะคะ ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าฉันเลิกกับไอ้คนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แต่ว่าเขาเลิกกันแล้วนะ แต่เป็นการเลิกแบบมันยังไม่ดับสนิท แต่เขาคิดแผนแล้วว่าเขาจะไปหาใครเขาจะไปยังไงนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เออไพ่มันโปเนาะกระต่ายก็ลืม อ่ะ เดี๋ยวปิดตรงนี้นะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเขานะจะทำอะไรยังไงในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกคนหนึ่งนะคะ ตัวเขานะคะจะทำยังไงจะ take action ยังไงกับคนที่เขาไปเลือกคะ ตอนนี้เขาจะทำยังไง take action อะไรยังไงกับคนที่เขาไปเลือก โอ้เขาจะพูดความจริงนะคะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนนั้นณตอนนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคนเขาจะพูดความจริงว่าเขานะคะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนคนนี้แล้ว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำเป็นเหมือนกับว่าเขารู้สึกนะเขามีใจ แต่ณตอนนี้คือเขาแบบพร้อมที่จะเปิดเผยความจริงแล้วนะคะ เพราะว่า Seven of Swords เนี่ยคือมันรีวิวความแบบ sneaky ของเขาอะเขาอาจจะบอกคนนี้ก็ได้ว่าเขาน่ะยังรักแล้วก็ชอบคุณอยู่ อยากจะวนกลับไปหาคุณ แล้วคนคนนั้นน่ะก็เลยอาจจะมีความรู้สึกนะตอนนี้ว่าเขาถูกปฏิเสธนะคะ จากคนของคุณนะมือที่สามรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะถูกปฏิเสธจากคนของคุณ เพราะมือที่สามเหมือนพยายามทำดีกับเขาอะพยายามให้ความรักนั่นนี่นู่น แต่เขาไม่เคยโฟกัสนะคะ ไม่เห็นคุณค่าเลยกับสิ่งที่มือที่สามทำให้ ตัวเขาเองปฏิเสธนะคะ แล้วก็ยังมองหันกลับไปดูไอ้สิ่งที่มันแบบเคยเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์เก่ากับคุณนะคะ อ่ะเขาจะทำยังไงอีกในความสัมพันธ์นี้ระหว่างเขากับมือที่สามเขาจะทำยังไงอีกกับความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สามโอ้โห มันก็ต้องมีความเจ็บปวดเนาะหลังจากที่เขาพูดความจริงทั้งหมดแล้วนะคะเป็นคนที่แบบไม่ไม่แอบไม่หลบไม่ซ่อนแล้วเนี่ยเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาควรจะทำให้มันถูกต้องในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีคนเจ็บปวด เพราะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจสิ่งที่เขาคิดเอาไว้คือการกลับมาเขารู้แล้วว่าใครที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะยื้อนะคะ string along แบบนี้ไปต่อไปไม่ได้กับมือที่สาม เนาะก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีคนที่เจ็บปวดนะคะคุณก็อาจจะต้องไปเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งในความสัมพันธ์นี้โดยที่คุณไม่รู้ตัว อืมหรือคุณไม่ได้จะไปด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเขาจะพูดเรื่องนี้กับคนนี้ ให้ให้เข้าใจว่าเออเขา รัก คุณเขารักอีกคนนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ อืมก็น่าสงสารมือที่สามนะว่าเป็นอย่างนั้นนะคะอ่ะดูอีกซิว่าเขาจะ เขาจะจบกันได้ด้วยดีไหมหรือว่ายังจะมีอะไรค้างคาไหมกับมือที่สามเขาจะจบกันได้ด้วยดีไหมหรือว่ามีอะไรค้างคา ก็เขาจะทำสิ่งที่เขาทำได้ก็คือ ไม่ พยายามไม่สนใจนะคะกับสิ่งที่ มือที่สามเนี่ยเรียกร้องเนาะเพราะว่าสิ่งที่มือที่สามยังอยากได้คือความเป็นคู่ความเป็นยังเชื่ออยู่ว่าเป็นเนื้อคู่เขาเป็นคู่เป็นคู่ที่ดีหรือว่ายังรักกันอยู่หรือจริงๆเขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันแบบมีให้กันอยู่แล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเมื่อเทียบกับฝั่งของคุณอ่ะคุณมันมีมากกว่านั้นอ่ะมันมีแค่กันแค่ว่ารักกันอ่ะแต่กับคนคนนี้คือเขารู้สึกแค่ว่าเออมันก็มีความรู้สึกที่เป็นคู่อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ความพิศวาสความมี passion ความเป็น the lover romantic อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ฝั่งของคุณหมดเลยนะคะพลังงานตรงนั้นดึงไปหมดพลังงานของคุณน่ะดึงเขาไปทางนู้นหมดเลยแต่กับคนนี้เขาเคยคิดว่าเป็นคู่ถามว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคู่ของเขาได้ไหมเป็นคนที่แบบมันสมฐานะกันคนอื่นมองเข้ามาแล้วเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายอ่ะคือมันก็ยังมี fairy tale อย่างนั้นอยู่นะคะหรือเขาเนี่ย เอ่อเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย keep look แบบนี้เอาไว้ก่อนนะคะเขาก็เลยเหมือนปิดเงียบไงในความสัมพันธ์ว่าเออยังจะต้องเอ่อจบกันแล้วนะแต่ว่าเขาอาจจะเคยคุยกันแล้วก็ได้นะคะว่าเขาเขามีใครเขาใจเขาอยู่กับใครแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันอาจจะไปกันได้ไม่นาน นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับเขาก็ยังเหมือน keep look นะคะ keep ภาพว่าเขาทั้งคู่เนี่ยยังเป็นคู่กันอยู่นะยังเป็นแฟนกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยสามัคคีกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆมีคนนึงที่เดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์แล้วเนาะแต่ว่าก็แอบหันกลับมามองอยู่นะคะเพราะว่า ดูซิว่าคนคนนี้จะเปลี่ยนใจไหมหรือว่าคนคนนี้เนี่ยจะ อ่า จะคิดยังไงอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าความเป็นคู่ยังเห็นอยู่ถ้าคุณยังเห็นว่าเขาถ่ายรูปด้วยการลงโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบยังแบบดูเหมือนรักกันดีคือมันเป็นภาพที่เขายังอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ก่อนเพราะยังบอกกับใครไม่ได้มัน untold อะ the truth is untold อะเออ คือแบบมันมันบอกยังไม่ได้ประกาศณตอนนี้ไม่ได้อาจจะด้วยเพราะว่าญาติพี่น้องเขายังไม่ได้สนับสนุนที่จะให้เลิกกันหรือว่าญาติพี่น้องอาจจะมีความอ่ามีอะไรบางอย่างที่มัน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 เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันอยู่แล้วเขาสองการที่เขาสองคนเลิกกันอ่ะมันจะเป็นปัญหานะคะ อืมใช่เพราะว่าดูเหมือนเขาจะไม่ได้รู้สึกผิดนะคะว่าการที่เขาทำให้คนเนี้ยเกิดความเจ็บปวดเจ็บใจเนี่ยคือมันเหมือนเขา ถือคติที่ว่าความจริงก็คือความจริงอะ ส่วนใครจะเจ็บในความจริงก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอีกฝ่ายนึงเขาจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนะคะ เพราะว่าก็ยังมาส่องคุณยังแบบยังหันมามองคุณอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่เออกับคนคนนี้เขาก็ต้องอาจจะมีความรับผิดชอบในลักษณะที่ว่าเป็นเป็นคนใน ในความสัมพันธ์กับเขาอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องขอโทษอะไรในความรู้สึกนี้ความสัมพันธ์นี้เพราะว่า จะก็ใจเขารักคนนี้ใจเขาต้องการคนนี้แล้วการที่เขาพูดความจริงเขาผิดตรงไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม ดูอีกซิว่าเขาจะทำยังไงอีกนะคะ อ่าเขาพยายามคีปลุกกับคนคนนี้เพื่อเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งจริงๆนะคะอืม เป็นการสื่อสาร เพราะว่าเขาอาจจะต้องทำงานหรือสื่อสารมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องหรือกลุ่มคนที่หรือรวมถึงกลุ่มเพื่อนที่เป็นแบบกลุ่มเพื่อนเดียวกันอะอืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกคนอื่นๆว่าเออเขาเลิกกับคนนี้นะเพราะว่าเขาชอบคุณเขาเลือกที่จะกลับมาหาคุณอะไรเงี้ยเขามีความคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณอะคนอื่นอะคงแบบ เขาเรียกอะไรนะ ประนามเขาอ่ะอืม ประนามเขาซึ่งเขายังแบบอาจจะรับไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้อยากให้คนอื่นรู้เรื่องนี้นะคะแต่กับคนคนนี้คนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้อ่ะเหมือนเขาบอกแล้วนะแต่ว่าเขาบอกแล้วนะคะแต่ว่าคนคนนี้ยังแบบยัง ขอโอกาสขอเวลาอยู่นะคะว่ารอให้ให้เขาเปลี่ยนใจเผื่อเขาเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยอืม ก็พยายามทำดีให้อะไรเงี้ย ดูอีกซิว่าเขาเป็นยังไง เนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามที่จะ พยายามที่จะเก็บภาพลักษณ์นี้ไว้เนี่ยมันยิ่งทำให้เขานะคะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา เป็นเหมือนภาระที่เขาต้องแบกไปเอง แล้วก็เป็น หรืออีกอย่างนึงเนี่ยคำพูดความคิดเห็นจากคนอื่นที่เขาเก็บมาคิดมาพูดแล้วก็ทำตามมันเนี่ยยิ่งทำตามยิ่งหนัก อืม เนี่ยคือสิ่งที่เขาแบบต้องแบกรับคือ เพราะก่อนหน้านี้อ่ะเขาเชื่อคนอื่นมากเกินไปนะคะ ในความสัมพันธ์ อืม คนอื่นอาจจะรู้จักคุณ แล้วก็บอกเขาว่า เออ คุณน่ะไม่เหมาะกับเขา คุณไม่ดีนะคะ คุณ คุณอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนากัน คุณอาจจะไม่เหมาะกับสังคมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณอ่ะ เออ มันเลยทำให้เขาอ่ะ รับฟังเหตุผลเหล่านี้จากคนอื่น แล้วก็ทำตามคำแนะนำคนอื่น คือการที่เลือกกับคนคนนี้ที่เขาไปเลือกนะคะ แล้วตอนนี้มันกลับกลายเป็นคำพูดของคนเหล่านั้น กลายเป็นภาระในชีวิตของเขา คนเหล่านั้นไม่ ไม่ได้ต้องรับผิดชอบอะไรกับคำพูดเหล่านั้นเลย แต่กลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาเอา อ่า คำแนะนำจากคนเหล่านั้นมาทำ มาเกิดการกระทำอ่ะ พอเกิดการกระทำปุ๊บมันก็อยู่ที่ความรับผิดชอบของเขาแล้ว นั่นก็คือรับผิดชอบคนคนนี้นะคะ คนที่เขาไปเลือกนะ อืม สิ่งที่จะกอบกู้หน้าของคนที่เขาไปเลือกได้ หรือว่าทำให้คนคนนี้ไม่รู้สึกอาย หรือรู้สึกว่าต้องโดนทิ้งอ่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องแบกรับภาระไป แต่ใจจริงๆเขาน่ะกลับมาหาคุณตั้งนานแล้วนะคะ ใจเขาอยากวนกลับมา อยากรื้อฟื้นกับคุณ คิดถึงคุณมาก รักคุณมาก รู้แล้วว่ายิ่งอยู่กับคนนี้ก็ยิ่งรู้ว่าตัวเองรักคุณมากแค่ไหนนะคะ อืม มันไม่เวอร์ไม่เกินจริงนะ เพราะทั้ง The Lover ทั้ง The Devil นะคะ มันมา มันมาทั้งสองทิศทางเลย ทั้งรักทั้งหลง อืม นะ แต่ว่าเขาต้อง ต้องรับผิดชอบอะในสิ่งที่เขาไปรับเอามา อืม ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีกับเขา แต่กลายเป็นภาระนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขานะคะ ถ้าเขาพูดได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาพูดได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาพูดได้เขาอยากบอกอะไร โอ้ยเขาแบบกลัวนะ ตอนนี้เขากลัวมากเลย กลัวว่าคุณอาจจะไปลงหลักปักฐาน หรือว่าจะไม่เลือกใครเลย หรือไม่เลือกแม้กระทั่งเขานะคะ แล้วก็เขากลัวอย่างหนึ่งกลัวความนิ่งของคุณ คุณนิ่งเกินไป จนเขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดยังไง แล้วคุณก็ดูแบบ stable มากๆ ดูแบบมั่นคงมากๆในชีวิต มันเลยเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการใคร แล้วเขาเนี่ยจะมีอะไรให้คุณไหม ขนาดตอนนี้คุณยังไม่ได้ต้องการใครเลย แล้วเขาจะมีอะไรไปให้คุณหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากบอกคุณว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะทำมันต่อนะ สิ่งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณ แล้วก็คุณเคยทำให้เขามาตลอดอ่ะ เขารู้ว่ามันไม่แฟร์นะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งนี้ละมั้งที่มันทำให้เขากลัว คือการที่ในอดีตเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณนะคะ ปล่อยให้คุณเป็นคนทำงานในความสัมพันธ์มาตลอด จนวันนี้ที่คุณหยุดทำงานในความสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะ แล้วคุณกลับเป็นคนที่ดูดีแบบนี้มันเลยทำให้เขากลัวว่า แล้วสรุปว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหน ปัญหามันก็คงอยู่ที่ตัวเขานี่แหละนะคะ ที่ไปฟังคำพูดของคนอื่น จนทำให้เขาตัดสินใจเลือกผิดในวันนี้ อืม เขาจะกลับมาทันไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็น มันเป็นการแบกภาระรวมทั้งภาระทั้งทางร่างกายหรือภาระจริงๆนะคะ เช่นไปดูแลฝั่งนู้นดูแลพ่อแม่ฝั่งนู้นโอนเงินนะคะ ดูแล ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เป็นคนที่ต้องคอยดูแลฝั่งนู้นรวมถึงความคิดด้วยนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเป็นภาระทั้งทางร่างกายทั้งทางความคิด <laughs> อ่ะดูซิว่าไพ่เอาคำนะคะ เขาอยากบอกอะไรเนาะว่าผลลัพธ์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไง อันนี้มาถามถึงเขากับอีกคนนึงเนาะว่าจะมาฟังอะไรสักหน่อยนะคะ แต่กลายเป็นว่าเขาพูดถึงคุณหมดเลยอ่ะ อืม อืม ไพ่บอกว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ยังนะคะ เขาจะยังไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้ ไพ่บอกว่าคุณเคยเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ห่างไกลมากแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าวนกลับเข้าไปที่เดิม เพราะว่าถ้าไพ่ The Wheel of Fortune กลับอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นแบบนี้ คือคุณก็ต้องเดินหนีเขาออกมาอีกรอบหนึ่ง แสดงว่าเขาเนี่ยยังเติบโตไม่มากพอ หรือว่าเขายังไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณนะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาได้ไปเรียนรู้เนาะ ให้เขาไปจัดการปัญหาเอง คุณไม่ต้องไปช่วยอะไรนะคะ นั่งดูเฉยๆนะ เออ พอมันเป็นช่วงเวลาของเขาด้วย เป็นโชคชะตาของเขาด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องรับกรรมนะคะ รับ รับผิดชอบกับสิ่งที่เขากระทำ หลังจากนั้นแหละ The Wheel of Fortune ถึงจะกลับหัวแบบนี้ แล้วตัวเขาก็จะถูกนะคะ บังคับให้เดินออกมาจากสถานการณ์นั้นเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนั่งเป็น The Queen เอ่อ The Queen of Pentacles ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ในพื้นที่ของคุณทำในสิ่งที่คุณทำอยู่นะตอนนี้ทำให้ดีต่อไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินตามคุณมาเองเมื่อถึงเวลา แต่ณตอนนี้คือไพ่บอกขึ้นมาเลยว่า ยังไม่ถึงเวลาจะที่รัก เธอรอไปก่อนนะคะ ให้เขาได้ไปเรียนรู้บทเรียนเขาก่อน มันยังมีสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอีกนะ ต่อให้เขาใจอยากจะกลับมาหาคุณ แต่ว่าเขายังต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขากระทำหรือพูดลงไปนะคะ ให้มันจบ เขาเหมือนกับต้องรับผิดชอบจนเขาอาจจะต้องหมดเนื้อหมดตัว กระต่ายดูแล้วเหมือนเขาไม่เหลืออะไรเลยอะในวันที่เขาจะกลับมาหาคุณอะดูนะ เขาจะมาแบบโซซัสโซเซ แทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย เออ เขาจะมาในภาพลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ คือไม่เหลืออะไร แล้วก็มันเหมือนกับเขาแบบสำนึกได้ด้วย อืม ในการที่เขากระทำกับคุณ การที่เขากระทำกับอีกคนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจุดที่เขาแบบอาจจะต้องถูกบังคับนะคะ ให้กลับมาเพื่อที่จะขอโทษคุณหรือว่าบังคับให้เขากลับมาในสภาพนี้ให้คุณได้เห็น เพื่อที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจของคุณด้วยก็ได้นะคะ จากที่คุณเกลียดเกลียดเขาไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยพอคุณเห็นเขาพอคุณเห็นเขาในสภาพนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออคุณให้อภัยนะคะ แล้วก็เห็นใจเมตตากับเขาแบบนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปส่องคนที่เขาไปเลือกอีกคนนะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันกระต่ายไม่เปิดไพ่อะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราก็จะเช็คกันไปเรื่อยๆเช็คพลังกันไปพลังงานกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ กระต่ายโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างเช็คคิวก่อนนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงแบบอัดคลิปนะ ยังไม่มีการโทรนะคะ การโทรเนี่ยเดี๋ยวกระต่ายจะโพสต์อีกทีนึงว่าเมื่อไหร่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงปลายๆเมษา เพราะว่าตอนนี้กระต่ายก็ยุ่งๆนะคะ อยู่กับที่บ้านอยู่กับที่ทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีช่วงเวลาของการที่จะให้เวลาในการคุยนะคะ แต่จะสะดวกในเรื่องของการอัดคลิปมากกว่าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย